สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย ใหม่ชานมไข่มุกเมจิกฟาร์มของว่างพร้อมดื่มอร่อยทั้งน้ำทั้งเนื้อ จากรุ่นสู่รุ่นความผูกพันไม่เคยเปลี่ยนแปลง50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการไลค์บุรีนะครับประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน 2555 นะครับ วันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับจะมาพูดคุยนะครับสัมภาษณ์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะครับที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถแยกได้นะครับว่าการทำธุรกิจนั้นจะละทิ้งเรื่องของโลกออนไลน์ไปนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำแอปพลิเคชันนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งกลุ่มน้องๆที่น่าสนใจนะครับเขาหันมาให้ความสนใจเรื่องของการทำแอปพลิเคชันมากยิ่งขึ้นนะครับคือตอนเริ่มแรกเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าสำหรับน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยเขามีความสงสัยว่าเอ๊ะทุกครั้งเนี่ยต้องไปงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานราตรีหรืองาน meeting นะครับหรืองานแต่งงานต่างๆเนี่ยก็ต้องหาชุดในการแต่งเนี่ยบ่อยๆ แล้วก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับชุดหนึ่งเนี่ยตกตั้งแต่ประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหาหนทางไหนได้ในการที่จะทำธุรกิจในเรื่องนี้นะครับถ้าไปดูอย่างที่ทางประเทศออสเตรเลียนะครับมีอีกหนึ่งเว็บไซต์หนึ่งแอปพลิเคชันนะครับที่เขาให้ความสนใจในเรื่องนี้ในการให้เช่าชุดนะครับแต่น้องๆเนี่ยมีความคิดเห็นต่างไป ว่าสามารถที่จะยืมกันได้หรือไม่นะครับผ่านการทำแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับแต่จะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยได้จัดทำเรื่องของแผนงานธุรกิจนะครับในงาน Startup Weekend Bangkok ซึ่งตอนนี้เนี่ยชนะเป็นอันดับที่1นะครับต่อไปเนี่ยจะไปแข่งระดับโลกนะฮะส่วนจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้น้องๆอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนเราจะพูดคุยกันขอแนะนำตัวแต่ละคนก่อน ด้านนู้นเลยสุภาพสตรีคนเดียวเท่านั้น ชื่อว่านางสาววิชยาศิระสุภฤกษ์ชัย หรือว่าน้องมะปรางครับ ต่อมานะครับ คุณทรงพลบัวสถิตหรือว่าคุณตุล แล้วก็คุณพงษ์พีระชวาลาทวัฒน์หรือว่าคุณอาร์ต และท่านสุดท้าย คุณชยานินศรีภพหรือว่าคุณปูนครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งนะฮะ
สวัสดีครับ
สังเกตได้นี่ดูคุณภัทรมีผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้นแหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดในการทำแอปพลิเคชันนี้ต้องเป็นน้องแน่นอน
ครับ ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็คือจริงๆแล้วที่มามันก็มาจากชีวิตจริงอะนะคะประมาณ
ครับ
1 สัปดาห์ก่อนที่จะแข่ง Startup Weekend เนี่ยพอดีช่วงนั้นมีเพื่อนกำลังจะแต่งงานพอดี เราก็แบบว่าขัดสนช่วงนี้ไม่
อืม ฮะ
อยากซื้อชุดใหม่นะคะก็เลยคิดว่ามีเพื่อนคนหนึ่งที่เราสามารถยืมชุดเขาได้
เออ อืม
ก็เลยไปยืมชุดเขาผ่าน Facebook ทีนี้ก็มีเพื่อนอีกคนนึงมาเห็นว่าเราจะยืมชุดเพื่อนคนนี้เขาก็เลยมาบอกเราว่าเราก็มีชุดนะจะยืมไหมอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มคิดมาว่าเวลาเราจะยืมชุดเพื่อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่ามีคนเดียวที่เรายืมได้
ครับ
มันก็มีหลายคนที่เรายืมได้
อืม
แต่เราไม่รู้ว่าใครมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นมันน่าจะมีตัวกลางที่แบบว่ารวม
ใช่
item ของทุกคน แล้วเราเห็นกันละกัน แล้วถ้าเราอยากจะยืมใครเราก็ยืมได้เลือกยืมได้ตามที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพัฒนามาเป็นแอปอันนี้ค่ะ
ครับ
แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า
Infinite Closet ค่ะ ไอเดียของมันก็คือ
อ๋อ
Infinite ก็คือ Infinity นั่นเอง ก็คือ Closet ไม่มีวันจบ
ครับ
ไม่มีวันแบบว่าที่สิ้นสุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับทีนี้ต้องบอกก่อนว่างาน
อืม
Startup Weekend เนี่ยมันเป็นการประกวดแผนธุรกิจที่สามารถนำไปใช้จริงได้เป็นการสนับสนุนโดย Google แล้วก็ Microsoft ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นจะมีการนำโลกของโซเชียลมีเดียรวมทั้งเทคโนโลยีต่างๆมาประยุกต์ใช้ด้วยทีนี้ เรามีความโดดเด่นยังไงจึงสามารถที่จะชนะคนอื่นได้
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นเริ่มต้นจากตัวไอเดียนะคะคือมันตอบปัญหาตรงกับ
ครับ
insight ที่ผู้หญิงต้องการจริงๆ หรือแม้แต่ผู้ชายเอง คือในงานเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้วแหละ
อืม
ครับ
แต่ว่าคือผู้ชายก็รู้ดีว่าผู้หญิงเนี่ยมันชอบเป็นแบบว่าซื้อชุดมาครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ชอบใส่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติใส่ได้เต็มที่ประมาณ2ครั้ง
และต้องคนละงานคนละกลุ่มคนละกลุ่ม <laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เราต้องห่างคนละงานด้วย ใช่ ตอนแรกต้องถามน้องๆคุณผู้ชายก่อนบอกว่าเห็นตอนแรกปุ๊บเนี่ย เราเจอปัญหาบ้างไหมเราไม่เจออยู่แล้วเราเจอแต่สูตรอย่างเดียวทีนี้
ใช่
ใช่ครับใช่
ต้องมีการพูดคุยกับน้องๆผู้หญิงเยอะมากน้อยแค่ไหนครับ
ใช่แล้วคือตอนแรกเราเนี่ยคือเราไม่มีใครเชื่อเลยว่าเอ๊ะผู้หญิงเป็นแบบนี้เหรอเราก็เลยแบบเราไปโทรไปถามทุกคนเลย
ฮะ ครับ อ่า
ปรากฏว่า7สายแรกที่ผมโทรหาทุกคนมีปัญหาเดียวกันแสดงว่ามันเลยรู้สึกว่ามันใช่แล้วล่ะปัญหานี้แหละคือสิ่งที่เราอยากจะแก้ครับ
เออ ฮะ อืม ปัญหาที่เห็นอยู่เวลาสมมุติว่าเราจะไปยืมชุดเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน
ค่ะ
ก็ต้องไปลองชุดก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วไม่รู้เนี่ยว่ามันฟิตพอดีกับเราหรือเปล่าทีนี้แอปพลิเคชันนี้เนี่ยช่วยได้ยังไงบ้าง
ใช่ ค่ะ จริงๆในแง่ไซส์ขนาดนั้นนะคะมันต้องไปลองกันเอง
ครับ อืม
จริงๆ อยู่กับตัวอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอย่างน้อยเรารู้ว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยรูปร่างมันพอๆกับเรา มันน่าจะพอไหว แต่ก่อนที่มันจะไปถึงว่าใส่ได้ไม่ได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากว่า
อืม
ดีไซน์แบบนี้ฉันจะใส่ไหมสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก่อน คืออย่างน้อยมันเห็นขั้นแรกว่าแบบชุดแบบนี้ฉันน่าจะใส่แล้วสวย แล้วไปลองกันจริง
อืม
ๆ อีกทีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นแบบว่าผูกกันระหว่างเพื่อนสนิทในกลุ่มอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
มันจึงนัดเจอกันได้ง่าย
คือจริงๆเรื่องไซส์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของว่าคือเราคิดว่าที่เราถามมาเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่สนิทกันเนี่ยยังไงเขาไม่ให้ยืมอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นพอเป็นคนสนิทกันเนี่ยเขาจะรู้ไซส์กันเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องไซส์เนี่ยก็เลยคิดว่าเราเป็นเรื่องรองที่เขาจะเป็นห่วงว่าแบบฉันจะใส่ได้ไหมเพราะว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันที่พอจะถึงขนาดยืมชุดกันได้เนี่ยเขาจะน่าจะรู้ไซส์ด้วยกันอยู่แล้ว
ใช่
ใช่แล้ว
ครับ
ครับ
อย่างนี้ต้องเป็นเพื่อนสนิทกันป่ะฮะถ้าใช้แอปพลิเคชันนี้
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ก็
ใช่
ผม
ก็ยังต้องเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่
ครับ ใช่ครับ
ใช่ต้อง accept กันเท่านั้นครับถึงว่า
แต่ว่า
อืม
จะยืมกันได้
เราคือเราจะมีเปิดในเรื่องของมีเปิดให้ Public ก็คือบางคนอาจจะอยากโชว์ชุดของตัวเอง มันก็จะอารมณ์คล้ายๆพวก Facebook หรือ Pinterest ที่
ครับ
คนอื่นเข้ามาดูตู้เสื้อผ้าของคุณได้ว่าคุณมีเสื้อผ้าอะไรบ้าง แต่ว่าคนที่จะมากดขอยืมได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับคุณเท่านั้นที่คุณ
ต้องเป็นเพื่อนเท่านั้น
allow ให้เขามายืม
แต่หมายความ
แต่ว่า
อ๋อ
ว่าคนข้างนอกเนี่ยสามารถดูแบบชุดได้
แอบดู
ใช่
แอบ
แอบ
ได้
ดูแบบ
ดูได้ครับ
ใช่ครับ
ชุดได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ใช่
อ๋อ
ต่อไปเราอยากจะให้รู้สึกว่าคนสามารถจะเข้ามาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นได้ในเว็บไซต์นี้แล้วก็ในตัวแอปพลิเคชันนี้
อ่าอ่า อย่างนั้นคุณผู้ชมไม่มีปัญหาแล้วฮะ
ครับ
สำหรับใครที่ยืมไม่ได้เนี่ยก็ไปเอาเว็บไซต์เนี่ยมานั่งดูแบบแล้วกันเพราะผู้
ครับ
ได้
หญิงโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องดูแบบในเว็บไซต์เยอะๆนะฮะเพราะฉะนั้นในแอปพลิเคชันนี้จะมีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับและแน่นอนผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่คุณ Piyalak บอกไป ก็ต้องเจอกับการที่กลัวจะใส่ชุดซ้ำกันแต่ว่าอยากจะทราบว่าจุดเริ่มต้นหรือว่าแนวคิดเนี่ยเราดึงมาจากไหน
ครับ
มาจากตัวเองค่ะ <laughs> มาจากปัญหาที่ตัวเองประสบ
มาจากตัวเอง
ฮะ
แล้วก็จาก
ครับ
อ๋อ
ประสบการณ์ที่ว่าเราก็เคยให้ยืมให้ชุดของเราให้เพื่อนยืมเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับจะเห็นว่ามีการสร้างเป็นสังคมออนไลน์คล้ายๆ
ฮะ
Facebook เรามองว่าประโยชน์จากจุดนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดอะไร
อืมอืม
ก็จริงๆเราคิดว่าถ้าเกิดเราเริ่มคือที่เราตั้งไว้เราไม่ได้อยากจะให้ใช้แค่คนไทยเราอยากเริ่มคนไทยก่อนแต่ว่าจริงๆแล้ว
ครับ
ครับ
อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยคืออย่าง Facebook ก็เริ่มจากในประเทศเขาเอง
อืม
แล้วพอมีคนใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็พยายามจะปรับแพลตฟอร์มของเราอย่างตัวแอปพลิเคชันหรือว่าตัวของเว็บไซต์เองเนี่ยให้มันเหมาะกับประเทศอื่นด้วยแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้วันหนึ่งเนี่ยเราอยากให้มันเป็นเหมือน
ครับ อืม
Facebook ที่คนทั่วโลกมาใช้อันนี้ได้
ฮะ
ฮะ
แต่เป็น
อย่างคุณอาร์ต
ครับ
ที่ต่างประเทศ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมีแอปพลิเคชันแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นลักษณะการเช่าทีนี้เราจะมีความแตกต่างจากแอปพลิเคชันของเขายังไงบ้างฮะ
มีครับ ใช่ คือ positioning ของเราเนี่ยตอนนี้เราจะเน้นที่การยืมเป็นหลัก
ครับ
นี่คือ positioning ที่เราจะต้องการยืนไว้เลยครับ
อืม
ครับ
อย่างนั้นขอถามอีก point หนึ่งเลยเพราะว่าอย่างงานสตาร์ทอัพเนี่ยถือว่าเป็นการประกวดเรื่องของธุรกิจทีนี้ก็ต้องมีเรื่องของผลประโยชน์กำไรเข้ามาเกี่ยวข้องเอ๊ะไอ้แบบนี้เนี่ยจะสร้างกำไรให้กับเราได้ยังไงบ้างฮะ
ครับ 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 ใช่ ใช่ คืออย่างนี้ครับทุกครั้งเวลาที่แอปพลิเคชันเวลาที่มี user เข้ามาใช้และค้นหาใช่ไหมครับคือภาพที่เขาค้นหาเป็นเสื้อของเพื่อนเขาเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายส่วนทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นในเสื้อผ้าของสปอนเซอร์ของเราที่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เขาค้นหาไป
ครับ
attribute ที่ลงไปเนี่ย เสื้อผ้าของสปอนเซอร์จะขึ้นมาเหมือนกัน
อืมอืม
อย่างที่เราค้นหาเลยเพราะฉะนั้นนั่นคือเป็นโมเดล business model ของเรา
อ๋อ
ซึ่งจะ
คือครับ
แสดงว่าคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อน
ครับ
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 เข้าไปยืมไม่ได้ก็
ครับ
อยากได้ชุดนี้
ครับ
เราก็สามารถเปรียบเทียบได้เลย
ใช่
ว่าคุณสามารถ
คลิกกับทางสปอนเซอร์
สปอนเซอร์หรือว่าซื้อจากชุดสปอนเซอร์ได้เลย
มีตัวเลือกเหมือน
ใช่ครับผม
ใช่
อย่าง Facebook
ครับ
ใช่
Facebook ก็จะมีหน้า
ใช่ครับ
ใช่
ที่แบบว่าคุยกับเพื่อนของเราด้วยกันเองแต่ว่าด้านขวาเนี่ยก็จะมีส
ใช่ใช่
ครับ
ปอนเซอร์ขึ้นมา
ใช่ใช่
แต่คราวนี้เนี่ย
ใช่ครับ
sponsor ad ของ Facebook เนี่ยเขาจะ target ในเรื่องของอายุ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเพศเรื่องของความสนใจ แต่ของ
ใช่
ครับ
เราเนี่ยพอมัน specific เป็นเรื่องแฟชั่นปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของสมมติผมเข้าไป
อืม
search ว่าผมอยากไปงานฮาโลวีนอยากใส่ชุดสีดำอยากแต่งตัวเซ็กซี่
ฮะ
แล้วเพื่อนผมเนี่ยไม่มีชุดแบบนี้เลย มันก็จะมีชุดสปอนเซอร์ของเราที่มันตรงกับสิ่งที่เขา
อ่า
search เมื่อกี้ขึ้นมาเลยคือเพราะฉะนั้น
ครับ
advertising ของเราเนี่ยมันจะค่อนข้าง
ใช่
ตรงกว่า
ใช่
กับกลุ่ม target แล้วเวลาเขา
ม
ใช่
เห็นปุ๊บเขาจะสามารถซื้อได้เลยตรงนี้ก็เลยคิดว่าจะเป็นอะไรที่มันสามารถจะ
ใช่ ใช่ ใช่
upsell ให้กับแบรนด์ต่างๆที่มาเป็นส
ครับ
ครับ
ปอนเซอร์ของเว็บเราได้
ครับ
อ๋อลักษณะคล้ายๆกับเว็บไซต์ขายของที่เราสามารถใส่คำมาได้เลยว่าเรา
ครับ
ครับ
ต้องการแบบไหนอะไรยังไงก็จะขึ้นมาให้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ดูเลย
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ใช่มันจะเรียนรู้
ผม
database ของมันแล้วมันจะรู้เลยว่าลักษณะงานลักษณะ Halloween party เงี้ยคนจะใส่ประมาณไหนคนจะ
ครับ
search อะไรมากที่สุดแล้วมันจะหยิบตรงนั้นขึ้นมา
ครับ
recommend ให้เรา
เอ๊ะ
ครับ
ครับ
มันมีความเรื่องความรู้เข้าไปเกี่ยวข้องไหมฮะมีใส่ข้อมูลความรู้เรื่องของการแต่งชุดหรือว่าการ
ครับ ครับ
ใช้งานอะไรลักษณะแบบนี้มีไหม
คือที่มาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาที่
ฮะ
user search อะไรเข้าไปเนี่ย
ครับ
เราจะหรือว่าเวลาที่เขาอัปโหลดชุดของตัวเองเข้าไป
อืม
มันก็จะมีแท็ก
ฮะ
อยู่ว่าชุดนี้เป็นชุดสีดำชุดนี้เป็นกระโปรงสั้นนะคะมันก็จะเก็บแท็กไว้ ในขณะเดียวกันเวลาที่สปอนเซอร์เราจะโฆษณาชุดไหนเนี่ยเขาก็จะมีแท็กของเขาชุดสั้นสีดำและแท็กตัวนี้ค่ะที่มันจะเป็นตัวจับว่าแบบสิ่ง
ครับ อืม
keyword ที่หาเนี่ยคืออะไรเป็นอย่างนั้นนะคะ
อืม
ครับ
ถามนิดนึงตอนนี้หน้าแอปพลิเคชันเป็นยังไงบ้างเสร็จสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนแล้วหรือว่าอยู่ในช่วงของการจัดทำอยู่
ยังอยู่ในช่วงของการจัดทำนะครับ
ฮะอยู่ในช่วงของการ
<laughs> ยังไม่เรียบร้อยดีใช่ครับ
อ๋อโชว์มั่งได้ไหมเนี่ยหรือว่า
ตอน
ยังเก็บไว้เป็นความลับก่อน
ยังครับเก็บไว้เป็นความลับก่อนฮะในช่วงต้นปี
อ๋อ
เออ
หน้าเนี่ยจะเห็นกันแน่นอน
ครับ
เดี๋ยวจะ
ประมาณ
Beta launch
ครับประมาณ Q1 ปี 2013
ครับผมภายใน Q1
Q1 จะเอา
ก็ 3
ที่เรา
ไปแข่งก่อน
เดือนแรก
รอให้คณะกรรมการเห็นก่อนพวกเราจะยังไม่ได้เห็น
ไม่คือจริงๆจริงๆต้องบอกพอสตาร์ทอัพจบเนี่ยมันก็เพิ่งจบได้ประมาณ2อาทิตย์
ฮะ
ใช
ครับ
ก็คือเราตอ่นนี้เราเริ่มจะวางแผนงานหลายๆอย่างแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแต่ว่าเรา
ใช่
plan ไว้ว่าภายใน3เดือนแรกของปีหน้าเนี่ยเราจะมีเป็น
เออ
beta มาให้คนที่สนใจเริ่มมาใช้ก่อนเพื่อเราจะปรับใช้เพื่อจะ มีให้ใช้จริงๆประมาณไม่เกินกลางปีหน้า
เพราะอย่างนี้คือให้เพื่อนๆได้ใช้ก่อนแล้ว
ครับ ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ใช่
เพื่อนๆว่าไงบ้าง
ใช่เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงตัวแอปพลิเคชันของ
ครับอะไรประมาณนั้น ครับ
ใช่
เราให้สอดคล้องกับเพื่อนๆของเรามากขึ้นด้วย
ใช่ ใช่
เพื่อนๆเขาโอเคไหม
อืม
ตอนนี้คือจริงๆ มันยังไม่ได้เป็นตัวแอปสำเร็จออกมาให้ใคร
ครับ
ครับ
ได้ใช้อะนะคะ
ครับ
ครับ
อ่า
เพราะว่าจริงๆ ก็เพิ่งผ่านช่วงเวลาที่แข่งเนี่ยไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ คือยังไม่
อืม
ใช่
ได้ develop ว่างั้นเถอะแต่ว่า
ครับครับ
ครับ
อยู่ในแผน แล้วก็
อืม
ครับ
มี beta launch ช่วง Q1 ปีหน้าแน่นอน
ครับครับ
อืม
ครับทีนี้นอกจากเรื่องการซื้อขายชุดของสปอนเซอร์การยืมกันอีกด้านหนึ่งหลายคนบอกว่าแหมรู้แล้วว่าเว็บไซต์นี้สามารถยืมชุดกันได้ซื้อชุดได้แต่ว่าเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไงอยากจะรู้ว่าฤดูกาลนี้เราควรแต่งตัวยังไงดีงานนี้แต่งตัวยังไงดีเรามีใส่ไหมฮะว่าตอนนี้เทรนด์แฟชั่นเป็นยังไง
ครับ
คือในระบบเนี่ยครับมันจะมีการเก็บค่า attribute อยู่แล้วเวลาคน
ครับ
search ในแต่ละช่วงของปีนะครับเช่นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะเก็บค่าตรงนั้นแล้วท้ายที่สุดเนี่ยระบบมันจะ
ครับ
recommend ออกมา
ครับ
ทันทีเลยว่าโอเคประมาณช่วงนี้อยู่น่าจะใส่ประมาณนี้นะระบบจะ
ครับ
อืม
suggest ให้เลยอัตโนมัติครับ
จริงตรงนี้ก็เป็นเฟส2ของเราว่าพอมีคนเริ่ม
ฮะ
ครับ
มาใช้เยอะปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถ คาดเดาได้ว่าช่วงนี้เทรนด์เป็นยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาข้อมูลตรงนั้นไปต่อยอดในการทำธุรกิจเป็นเฟส2ต่อไปอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
อ๋อน่าสนใจแต่
อืม น่า
ครับ
ว่าตอนนี้จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยใส่เสื้อ
สนใจ
ครับ
MIM หลายคนสงสัยว่า
ครับ
MIM เนี่ยคืออะไร
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้
ก็ MIM คือMasters in Marketing อะนะคะ เป็น international program ที่โฟกัสเรื่อง
อืม
Marketing ของธรรมศาสตร์
เรื่องของธุรกิจธรรมศาสตร์
ครับ
ใช่ค่ะก็คือมันมาจากจริง
เลย
ๆ คือเราสี่คนเนี่ยเป็นเด็ก MIM หมดเลยแต่ว่า
ครับ
3 ท่านเนี้ยกำลังเรียนอยู่